สวัสดีครับ ก็วันนี้ เป็นการไลฟ์สดครั้งแรกนะฮะ มันก็เลยจะงงๆนิดนึงนะครับ โอเค นี่นะฮะ ก็จะเป็นการ เอ่อ หมุนนะครับ หมุน เอ่อ หมุนจับรางวัลผู้โชคดีผู้ร่วมสนุกนะครับ วันที่ทายผลรางวัลเลขท้ายสองตัวนะ มันออกห้าห้านะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมาหมุนรางวัลแจกกันนะครับ มีทั้งหมดสี่ท่านนะ เดี๋ยวผมถ้าเกิดว่าผมได้เลขแล้วเนี่ย ก็เดี๋ยวจะเข้าไปคอมเมนต์ขอชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะจัดส่งให้ฟรีนะ เป็นนี่ครับ เป็นพระรุ่นนี้นะที่ให้เป็น เอ่อ ของหลวงพ่อพัดนะครับ เป็นพระผงรูปเหมือนใหญ่นะฮะ ก็ที่มีรีวิวไปแล้วนะครับ ก็อันนี้เป็น เอ่อ สั้นๆแล้วกันนะ คือไลฟ์สดสั้นๆ ไม่มีคนดูนะครับ แต่ว่าก็อยากจะให้มันเป็นเก็บเอาไว้นะครับ ว่ามันโปร่งใสนะครับ ว่าหมุนแจกจริงนะครับ ก็มีทั้งหมดสี่ท่านนะ นี่ครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มหมุนกันเลยนะ ลำดับเนี่ยผมไปเม้นไว้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะ อ่ะเริ่มเลยนะ ไม่มีการลองนะ เนี่ยผมเพิ่งไอ้นี่เลยนะ แล้วก็โอเค เริ่มแล้วนะ หมุนแล้วนะ โอเค ดูนะครับว่าที่ท่านไหนจะได้ไปนะครับ ตามลำดับนะครับ โอเคครับ เป็นพี่ท่านที่สองนะฮะ นี่นะครับ เป็นพี่ท่านที่สองได้ไปนะครับ ก็เดี๋ยวผมจัดการให้นะ แล้วก็ไปคอมเมนต์นะครับ ก็ยินดีกับพี่ท่านที่สองด้วยแล้วผมยังไม่รู้เลยว่าเป็นพี่ที่ชื่ออะไรนะครับ เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึง เดี๋ยวผมไปหาไปคอมเมนต์ใต้คลิปใต้วิดีโอนั้นนะครับ แล้วก็เอ่อน่าจะวันสองวันนี้จะมีพระหลวงปู่อิ่มนะฮะ เป็นแกะบล็อกตื้นนะครับ แกะสดนะฮะ แล้วก็มีของหลวงปู่โต๊ะนะครับ วัดประดู่ที่ออกมานะครับ ที่พุทธาภิเษกวันนี้กับพรุ่งนี้นะฮะ เออไม่ใช่วันวันที่หนึ่งกับวันที่สองนะ เดี๋ยวผมมีรีวิวแน่นอนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะครับ สวัสดีครับ